ผมเจอคำถามที่บ่อยมากเลยในเรื่องของประกันที่ลดหย่อนภาษีได้ ลักษณะของมันเป็นยังไงนะครับ อ่ะผมจะพูดถึงตัวลดหย่อนภาษีแสนแรกก่อนแล้วกันนะครับ ประกันชีวิตสามารถนำไปลดหย่อนภาษี 100,000 บาทแรกได้เต็มจำนวน โดยที่ไม่ต้องไปเทียบกับอะไรทั้งสิ้น นำใบเสร็จไปลดหย่อนได้เลยนะครับ 100,000 บาทเป็นหักค่าใช้จ่ายได้เลย เป็นหักลดหย่อนได้เลยนะครับ แต่ว่ามันมีเงื่อนไขของมันนะว่า ประกันตัวนี้เนี่ย มันมีเงื่อนไขดังต่อไปนี้นะครับว่า 1สัญญาต้อง 10 ปีขึ้นไปนะครับ จะชำระเบี้ยแค่ปีเดียวก็ได้ จะชำระเบี้ยแค่ 2 ปีก็ได้ 5 ปีก็ได้ ปีไหนที่ยังชำระเบี้ยอยู่ปีนั้นเอาใบเสร็จไปลดหย่อนได้ นะครับ แม้จะเป็นปีเดียวก็ลดหย่อนได้ปีเดียว แต่ว่าความคุ้มครองต้อง 10 ปีขึ้นนะ 2 เงินคืนระหว่างช่อง เงินคืนระหว่างช่องไม่ใช่เงินปันผลนะ ตัวนี้สัญญาว่าจะคืนแล้วก็ต้องคืนด้วย เงินคืนระหว่างช่องต้องไม่เกิน 20% ของเบี้ยประกัน หมายความว่าสมมุติเขาจ่ายเบี้ยปีละ 10,000 บาท 20% ของ 10,000 ก็คือ 2,000 เงินคืนต้องไม่เกิน 2,000 ในแต่ละปี แม้จะ 3 ปีคืนครั้งหนึ่ง ก็เอาเบี้ยประกันหลักบวกกัน 3 ปีเป็น 30,000 ตั้ง 30,000 คูณ 20% ก็คือ 6,000 เงินคืน 3 ปีครั้งหนึ่งต้องไม่เกิน 6,000 6,000 ลดหย่อนได้ 25,999 ลดหย่อนได้ เกินไปแม้แต่บาทเดียวลดหย่อนไม่ได้ ในระหว่างที่ชำระเบี้ยอยู่นะ หลังจากที่ผ่านการชำระเบี้ยไปแล้ว อยากคืนเท่าไหร่ก็คืนได้ไม่ผิดนะครับ นี่คือหลักเกณฑ์ของตัวประกันชีวิต 100,000 แรก แต่มีกฎหมายใหม่ออกมาเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาว่าให้นำเบี้ยประกันสุขภาพมาลดหย่อนได้ นะครับ สูงสุด 25,000 บาท แต่ต้องเอาไปรวมกับแสนแรกนะ นั่นหมายความว่าหากซื้อประกันสุขภาพมา 30,000 เอามาลดหย่อนได้ 25,000 แต่ต้องไปหักออกจากแสนแรกเมื่อกี้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นเขาซื้อตัวแสนแรกมา100,000และเอาตัวสุขภาพมาบวก ดังนั้น2ตัวนี้รวมกันแล้วต้องไม่เกิน 100,000 เป็นอันว่า ตัวประกันตัวแรกได้ 75,000 นะครับ ตัวประกันสุขภาพได้แค่ 25,000 รวมแล้วไม่เกิน 100,000 นี่คือตัวประกันสามัญที่ 100,000 บาทแรกไม่เกี่ยวกับบำนาญคลิปหลังจะพูดถึงเรื่องตัวประกันบำนาญ นะครับ